ปวดข้อแล้วก็ออกเวลาออกเดินไปตากแดดไม่ได้จะเป็นผื่นคันที่หน้านะฮะแล้วผื่นตามตัวเป็นแดงๆเป็นจ้ำๆนะ
อืม ครับ
ก็ไปหาหมอแล้วก็เทสเลือดปรากฏว่าก็เป็นโรคลูปัส
ครับ อืม ทางโน้นบอกว่าเป็นโรคลูปัส
ฮะใช่ฮะ
อาการคืออะไรบ้างครับปวดตามข้อ
ปวดมากทั้งตัวเลยฮะแล้วก็แบบมันจะตายนอนลุกขึ้นไม่ได้เลยฮะ
ปวดกล้ามเนื้อหรือว่าปวดกระดูกหรือ
ปวด ตามข้อค่ะ
ปวดตามข้อ
ค่ะ
ทั้งร่างกายเลย
ใช่ค่ะ
แล้วมีอาการอย่างอื่นไหมครับ
แล้วก็ออกแดดไม่ได้ค่ะ
โดนแดดไม่ได้
ต้องใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็หมวกและแว่นตาตลอดเวลาเลยฮะ
คุณอัญชลีดูแลสุขภาพยังไงล่ะครับ
ก็ไปหาหมอที่นู่นแล้วก็หมอก็ให้ทานยาประเภทพวกควินิน
คือทานไปแล้วไออาการปวดทุเลา
หาทุเลาไปค่ะ
แล้วอาการผื่นก็ไม่ค่อยขึ้น
ค่ะ
แต่ต้องทานอย่างนั้นเป็นประจ
ก็ทานวันละเม็ดค่ะ
ำวันละ1เม็ด
ค่ะ
แล้วดีไหมฮะอยู่ได้ไหมฮะ
ดีฮะแต่ว่าเท่าที่ศึกษามาเนี่ยยาตัวนี้ถ้าทานนานๆจะไปทำลายตับ ดิฉันก็เลยพยายามศึกษาว่าจะมี อะไรอย่างอื่นไหมที่จะช่วยรักษา โรคนี้โดยไม่ต้องทานยาพวกประเภทของฝรั่งเนี่ยก็พอดีเจอกับดรพิเชษซึ่งเป็นเคยเรียนหนังสือมาด้วยกัน
นะครับ ครับ
ดรพิเชษก็เลยบอกว่าลองทานตัวนี้ดูซิว่าอาจจะช่วยได้ก็เลยเริ่มทานอาร์ทรินอกมาประมาณปีกว่า
อืม ผมถามนิดนึงว่าทานไปแล้วปีกว่า ขณะที่ยังทานยาด้วยไหมครับ
ก็พยายามลดยา Plaquenil เนี่ยไประหว่างที่ทานแอตรินอกก็ลดไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ลดไปเรื่อยๆจนกระทั่ง3เดือนนี้ก็ไม่ได้ทานยา Plaquenil ปรากฏว่าหลังจาก3เดือน ก็ไป test เลือด
อืม
ตัว ANA ก็น้อยลง
ครับ
แล้วก็6เดือนก็หายไปเลย
คือไอ้ค่าตัวนี้ใช่ไหมอ่าฮะ
ค่า ANA เนี่ยฮะก็ไม่มีอีกค่ะ
ทานอยู่เมื่อไหร่ถึงรู้สึกว่ามันได้ผล
หลังจาก6เดือนแล้วค่ะ
โอ้โหทานทั้ง6เดือนเลยนะฮะ
แล้วก็ออกเดินไปในแดดได้
อืม
แล้วก็รู้สึกดีขึ้นแข็งแรงขึ้น
ไป check up ร่างกายตรวจสุขภาพประจำปีไหมครับ
ก็ทุกอย่างดีหมดฮะ
ตับ
ตับไตคอเลสเตอรอลความดัน ทุกอย่างดีหมด
ไม่มีผลข้างเคียงใดๆ
ครั้งสุดท้ายเมื่อ2เดือนที่แล้วก็ไม่มีอะไรเลยปกติหมดฮะ